ผมพาเพื่อนมาชมทุเรียน ที่ปลูกไว้เนาะผมอัปเดตเนาะอันนี้ก็ได้ประมาณสัก4 เดือนแล้วล่ะ นะครับ ตอนนั้นมันทำล่อแร่จะตายนะเพราะว่าระบบน้ำมันพังอ่ะเพื่อน นะครับมันก็ตอนนี้มันก็เริ่มแตกใหม่ละคือผมไม่ฉีด พวกสารเคมี พวกยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะรอบๆผมก็ใช้คุมโคนเอาเนาะเนี่ยหญ้ามันจะรกๆอย่างนี้ละเพื่อน นะครับ ผมชอบแบบนี้วิถีแบบนี้นะฮะ คือจะไม่เน้นพวกยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเลยนะครับ กินใบก็กินไปมันก็มีแมลงมากินแล้วครับผม แต่มันก็จะอยู่รอดเพื่อนมันอยู่รอดแน่นอนแล้วมันจะแข็งแรงและทนมากๆเลยนะ เนี่ย ก็แตกใบใหม่ เนี่ยเหมือนกับต้นนี้ไอ้ต้นนี้คือ2 ปีเพื่อนไอ้ต้นเล็กเมื่อคู่ก็คือไซส์เดียวกันนะที่ผมเอาปลูกนะครับอันต้นนั้น4 เดือนนะฮะเนี่ยเพื่อน ยิ่งหน้าร้อนนะเพื่อนผมจะไม่ตัดเลยนะพวกหญ้ารอบๆเนี่ยมีอ้อยอ้อยเนี่ยไปมาดีมากนะ ผมตัดตรงช่วงหน้าฝนผมตัดเกลี้ยงเลยนะให้มันล้มไปแล้วมันก็ปลูกขึ้นมาใหม่ นะครับก็ตัดไปไม่ได้มีปัญหาอะไรอ้อยนะครับใบมันก็แข็งแรงมากเลยตั้งก่อนถ้าเพื่อนตามคลิปผมจะมีถังตรงนี้ ถังน้ำหยดตอนนั้นผมไม่มีระบบน้ำนะตอนนี้ผมก็ปรับระบบน้ำมาดีหน่อยก็คือเป็นท่อ PE อย่างนี้นะครับ เป็นรูออกเล็กๆเนาะ ซึ่งเขาไม่ใช้กันหรอกเพราะมันไม่ work นะฮะ แต่ว่าผมทำก่อนเพราะผมไม่มีเงินผมพูดเลยว่าผมไม่มีเงิน ขนาดนั้นนะฮะต้องเก็บเงินเนาะตอนผมก็เก็บเงินได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็ เริ่มทำระบบน้ำแล้วกำลังจะทำนะฮะคือเตรียมอุปกรณ์ไปแล้วแต่ยังไม่พร้อมเนาะ เรื่องเวลาเรื่องอะไรนะครับค่อยๆทำไป เลขเก้าที เลขเก้าทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับหรือยังไงนี่แหละผมพูดผิดต้องกราบขออภัยท่าน ที่เขาใช้คำนี้มาผมยืมคำเขามาใช้นะฮะ เนี่ยเพื่อน มันก็สูงท่วมหัวผมแล้วนะฮะ มันสูงท่วมหัวผมแล้ว คือ ของผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง confirm นะครับผม สวนผมเนี่ยทั้งสวนเลยนะฮะ วันนี้อากาศดีด้วย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยนะฮะ โอเคผม ต้องแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เงาะ2 ปีนะเพื่อน